วายเข้ามา เข้าอีกหนึ่ง เข้าอีก หนึ่ง เข้ามาอีกไหล คูณ9คูณ9คูณ9สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ Mr. Slot No.1 อีกแล้วนะครับ กับช่อง Mr. Slot No.1 นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็จะมานำเล่นเกมเหมือนเดิมเลย เป็นจากค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเกมที่เราจะเลือกเล่นกันวันนี้นะครับ ก็คืออัญมณีการุดานะครับ โอเค ตัวหน้าเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีฟีนิกซ์2ตัวหันหน้าเข้าหากันนะครับ โอเคสำหรับภายในเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวคูณตรงนี้นะครับ แต่เกมนี้นะครับจะไม่มีการซื้อ free spin นะครับ แต่ว่าวันนี้แอดเนี่ยมี เครดิตที่ 500 นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นกัน เหมือนเดิมเลย ว่าจะได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับ วันนี้แอดใจใหญ่หน่อย มาเริ่มกันที่ bet 5 บาทเลยนะครับ ไป เริ่มกันนะฮะ ไม้แรก ยังไม่เข้านะครับ free spin เข้าเลยหรือเปล่า มาไหม มาไหม มาฮะ free spin เข้า free spin เข้านี่แน่ ไปฮะ เลิศ เข้ามาแล้วนะครับ free spin ไปฮะ bet 5 บาท free spin เข้ามาที่ไม้แรกเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ กำไรเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Y นะครับที่เข้ามานะครับ ก็จะมาเพิ่มตัวคูณให้ตรงนี้นะครับ ได้ครบ 3 ตัวก็จะเพิ่มเป็น 3 6 9 12 15 ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เข้านะครับ คูณ 3 ไปฮะ ได้มา 60 Y เข้าอีก 2 ตัวเปลี่ยนเป็นคูณ 6 ไปครับ จะได้อีกไหม ได้อีกหรือเปล่า มาฮะ free spin จะเข้าอีกไหม ถ้าเข้านี่เราจะได้ตัวหมุนเพิ่มเลยนะครับ โอเค ยังไม่เข้า ไปฮะ ไปครับ เกลือหรือเปล่าดอกนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับ เกลือไหม เกลือไหม เกลือนะครับ ยังไม่เข้าได้มาแค่ 60 นะฮะ ไปครับ หมุนต่อเรายังเหลืออีก 9 ครั้ง ไปฮะ Y เข้า ถ้าสำหรับ Y เข้านอกนะครับ ก็จะได้คูณ 3 เหมือนกันเลย สีแดงเข้าไหม Y เข้ามา 450 เข้าอีกหนึ่ง free spin เข้าเลยไหม free spin เข้าเลยหรือเปล่า ไม่เข้านะฮะ คูณ 3 ไป ได้มา 1,600 เลยนะครับสำหรับ bet 5 บาท เข้านอกนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ไปต่อกันฮะ เข้าหรือเปล่า มา เข้าไหม free spin free spin เข้าหรือเปล่า เข้ารัวๆเลยไหม ยังไม่เข้า มาอีก เข้าไหม นิดนึง มาหรือเปล่า free spin เข้าอีกแล้วนะครับ เฮ้ย free spin เข้าดีเนี่ย bet 5 บาท free spin เข้าดีเลยนะครับ ไปฮะ รอบนี้จะเกลือเหมือนรอบที่แล้วไหม รอบนี้จะเกลือเหมือนรอบที่แล้วไหม Y เข้ามาอีกหนึ่ง 10ไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้ สีเขียวยังไม่เข้านะครับ Y เข้ามาอีกหนึ่ง จะเกลือจริงๆหรอ เข้ามาหนึ่งครับ คูณ3ไป ยังไม่เห็นรางวัลก้อนโตหรือ super mega เลยนะครับ แต่มันต้องเข้าแหละนะใช่ไหมทุกคน <laughs> ไปฮะ ไม่เข้านะฮะ ยังไม่เข้านะครับ แตกนอกถือว่า แตกข้างนอกถือว่าดีกว่านะครับก็เข้ามาเรื่อยๆเลยแต่ Y เข้าอีก2มา Y อีก1ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม Y เข้านะครับคูณ6ไป นี่ super mega มาอีกแล้วนะครับ ไปครับอีก2ครั้ง Y เข้ามา105 Y เข้าอีก2ไปฮะ คูณ3ไป ไปฮะครั้งสุดท้าย Y เข้ามา Y เข้าอีกไหม A เข้า Y เข้า A เข้าไปฮะ คูณ3เรียบร้อย เมกะเหมือนเดิม โอเคฮะเดี๋ยวเรามาขยับเป็นที่ bet 10 บาทนะครับสำหรับ bet 5 บาทนะครับก็เข้า free spin ไปถึง2ครั้งเลยนะครับแต่ว่า ตัวใน free spin ที่เราได้หมุนฟรีเนี่ยก็ยังไม่ทำกำไรได้เท่ากับการที่เราหมุนข้างนอกนะครับแต่มาลองดูนะครับ ว่า bet 10 บาทเนี่ย จะได้ลุ้นเข้า free spin ไหมแล้วใน free spin เนี่ยจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคฮะ ลุ้น free spin เข้าหรือเปล่าเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม เข้านะครับ โอเคมาลุ้นกันว่าสำหรับการเข้า free spin ของไอตัว bet 10 บาทเนี่ยจะได้กำไรไหมครับไหมนะครับ ไปฮะอ่ะ มาอีกหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่า ได้วาย ไปอีกฮะ เข้าไหมเข้าไหม ลุ้นนะฮะเขียวเข้า ไม่เอาฟรีเอาเขียว เขียวไม่เข้าไปฮะ เปลี่ยนเป็นคูณ3มา40คูณ3ไป ได้มา120นะครับ Y เข้า150คูณ6เรียบร้อย ไปฮะ ยังไม่เข้าครับอีก4ครั้ง Y เข้ามา เสียดายเม็ดชมพู มาฮะ Y เข้าเปลี่ยนเป็นคูณ9 9เข้า10เข้าไหม นี่คูณ 1,600 เรียบร้อย ไปฮะ อีก2ครั้งครับ ไปฮะครั้งสุดท้าย9มา ไม่มานะฮะ รางวัลก้อนโตเรียบร้อย ไปฮะ โอเคเดี๋ยวมาดู bet 30นะครับ bet 30หมุน10เหมือนเดิม Y เข้า2ตัว525มาอีก570นะครับ ไปฮะ มาอีกไหม ไปฮะอีก5ครั้ง Y เข้า1 225 J เข้า19 Y เข้าคูณ3ไปฮะ คูณ3ไปแล้ว2,700เนาะเนาะ ไปฮะ จะเข้าอีกไหมเนี่ย มาอีกเปล่าอีก4ครั้ง free spin จะเข้าไหม free spin มาไหม free spin มาไหมมาไหม มา free spin เข้าอ้าวเข้า4ตัว ได้มา12นะฮะ ไปฮะ รอบนี้ขอสวยๆ Y เข้า2ตัวไปครับ Y มา J เข้า มาอีก สีเหลืองไม่เข้านะ 9มา Y มา300คูณ3ไป900ไปฮะ ขอสวยๆ1ดอก ขอสวยๆ1ดอกก่อนจบ225คูณ6ไป 1,300นะฮะ ขอสวยๆปังๆไม้ใหญ่ๆสักหนึ่ง ไปฮะ Y เข้าอีกแล้ว อีก3ครั้ง เข้าไหม ลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย Y เข้า1มา3คูณ9 2,700มา โอเคคูณ12เข้าอีก คูณ10 โอ้ my god เข้ามา 16,000 เลยนะครับทุกคน โอเคไม้สุดท้าย เข้ามาอีกหนึ่งครับ 9 เข้า Y เข้า ม่วงแดง ได้มาอีก 4,000 นะฮะ โอเคฮะทุกคนเราก็ bet 30นะครับเราได้เข้า free spin ก็ได้มา 27,000 เลยนะครับ อีก2ครั้งมาลุ้นกันได้ไหม Y 3ตัว900ไปเลย free spin เข้าอีกหรือเปล่า เข้าอีกหรือเปล่าเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้านะฮะ Y เข้าอีกแล้วไปฮะลุ้นจะเข้าครั้งที่2หรือเปล่า Y เข้า คูณ6แล้วนะครับ free spin เข้าไหมเนี่ยอ้าวเข้านะฮะ โอเค ได้อ๋อ โอเคนะฮะ ไปฮะ มาครับ เข้าไหม ไปฮะ อีก2ครั้ง เอ้ยอีก8ครั้ง <laughs> เบอร์เลยแตกมาเยอะเบอร์เลยเข้าอีกหรือเปล่าเข้าอีกแล้วนะครับ ได้ free spin ได้ free spin มาอีก คูณ3ไป ได้มาอีก10หมุนนะฮะ ไปฮะ ไปอีกครับ ยังไม่เข้า วายเข้ามา เข้าอีกหนึ่ง เข้าอีก หนึ่งเข้ามาอีกไหล คูณ9คูณ9คูณ9นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เข้าดีเข้าดีแหมบนนิดเดียวนี่ ทำกำไรให้เชียนะ ไปอีกครับ คูณ12ไปแล้วไปฮะ ไปอีก มา คูณ15ไปฮะ วายเข้า คูณ18เรียบร้อย เรียบร้อย 9,400 เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไงล่ะ มาอีกฮะ ไปฮะ นี่นี่ นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไปฮะ คูณ21ครั้ง สองครั้งนะฮะ ครั้งสุดท้าย ได้มา 30,000 เลยนะครับโอเคฮะ โอเคฮะสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนก็ ถือว่าทำกำไรมาได้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับแอดก็ฝาก ไปตามเล่นกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mr. Slot No.1 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย